เจ้าสวัสดีเจ้า จื่ออัมพร วาดหว้าเจ้าอำเภอร้องกวางเจ้าจังหวัดแพร่โอ้ยากมาตลอดอะเพราะว่าดอยนี่ใส่พันธุ์เนี่ยไพโอเนีย46น่ะอันนี้43นี่กำลังมาทดลองอยู่เนี่ยหลังนะ เพราะว่ามันเป็นตีดอนมันเนี่ยเข้าบ่ได้ต้องใส่ข้าวโพดอยู่ตลอดนี่นะตอนแรกก็บอกกล้าใจเหมือนกันเนาะพอดีไปซื้อพันธุ์อื่นแล้วมันมีเจ้าของร้านซักทองเปิ้นแนะนำว่าลองเอาไปใส่นะแล้วทีนี้เปิ้นว่าลองทดลอง433พอป้าก็ลองใส่พอตีน้ำแจ๊ะมันแจ๊ะก็แจ๊ะมันใส่ไปมันออกบ่ออกก็แล้วแต่เนาะมันก็ออกดีออกปกติ แสดงว่ามันต้องสอบน้ำนี่แน่หัวเหมาะฟักมันใหญ่น้ำหนักดี ตอนแรกเขาก็ว่ามันไถอย่าเม็ดไถน้อยมาพอเนี่ยพอฮักมันกะเม็ดมันใหญ่ดี หัวนี่มันบ่มีตีว่าหางมันจะซุ่มนี่มันกำมาได้เลยนะอุใจแม่ฮักนี่แม่จะกำสามหัว อันนี้มันกำสามหัวมาได้นี่มันเต็มหมดเลยหมอมีตีว่าไว้หางอันตั้งหางมันหมอมีหมอเหมือนพันอื่นนะพันอื่นนี่เวลาเขากำนี่เขาจะกำสามกำสี่เขาจุ่มตั้งหางมันแล้วฟันหัวมันจะก็นี่มันกำมาได้อย่างเหมาะเต็มหมดหัวมันนะ พัน433อย่างเหมาะเลย
ครับ
ที่ปลูกที่เกี่ยวไปไล่กับสองงานเจ้าได้3,970เอาไปโมล้านเฮียบีพอดีเปิ้นก็ว่าข้าวโพดอย่างหัวงามใจพอใจเจ้าใจต่ออันนี้ปลูกต่ออยู่ฮะนะทั้งตีว่าตีดอนตีน้ำแจ๊ะได้หมดเจ้ามั่นใจผลผลิตดี P433 เจ้า